ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ เอฟ ซี ฝั่งลาว แล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศเนาะครับเนาะอันนี้คือ ภาพถ่ายอยู่บ้านเนาะครับอันนี้คือแม่ยายแม่ยายกับหลานๆเนาะครับนี่แล้วก็ภรรยากับป้ากับแม่ยาย อ่าเป็นภาพถ่ายแห่งความทรงจำ ที่บันทึกไว้ก็มีครอบครัวทั้งนั้นแหละครับนี่ก็เป็นบ้านลุงเนาะครับเนาะเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ อืมก็ได้พากันไปเนี่ยขึ้นบ้านใหม่เนาะครับเนาะไปกับป้ากับลุงกับเมียกับ ลูกสาว อันนี้น้ำน้ำพุทธน้ำน้ำผุด ทับลาวนะครับในภาพแม่เฒ่ากับภรรยากับป้าไปเที่ยว
กดสุดให้น้อง
อ้าวอันนี้ร้าน อันนี้นะครับลูกสาวพาหลานเต้นอยู่นะข้างๆรถแห่นะครับรถแห่เพิ่นมาแต่ตะปาง อ่าเพิ่นจ้างมาแห่อัน กันร้อนมาแห่อัน ต้นม่วงต้นหยังกันแล้วครับ พอดีกับรถแห่ลูกสาวเพิ่นเอา หลาน อันลูก อ้ายนี่นะครับลูกสาว กำลังเรียน ลูกสาวเดียวนี่แหละครับพี่น้องเลย เว้ายากกะสั้น นี่นะครับลูกสาวตอนนี้ก็ นี่นะครับอ่าในอดีตนะครับนี่ตอนนี้ในอดีต แต่ปัจจุบันนี่ก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดการในกรุงเทพแล้วครับนี่นะครับลูกสาวในอดีตตอนเพิ่นเรียนหนังสือเนาะครับเนาะ จบการศึกษากับบริสูงจบม หกพอดีเพิ่นมาอยู่ในกรุงเทพก็มาเรียนต่อครับ มาเรียนต่อแล้วก็ทำงานไปนำ อยู่ร้านท็อป ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะครับเนาะเพิ่นก็ ตอนทำเซเว่นก็ทำเนาะครับเนาะเพิ่นก็ มีรูปร้านนี่ก็รูปเพื่อนๆตอนเรียนนำกันเนาะครับรูปเพื่อนของของลูกสาวนี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนของลูกสาวตอนเพิ่นเรียนนำกัน ก็ตอนนี้ก็เป็นโตเป็นสาวกันไปเบิดละมั้งคือสิมีครอบครัวกันละครับนี่นะครับลูกสาว ดื้อก็เว้าก็บ่ค่อยอยากสิฟัง ดื้อคักพ่อแม่เว้าหยังก็บ่อยากฟังเอาแต่ใจตัวเองลูกสาวก็ได้ เอาแต่ใจเนาะบ่คิดว่าพ่อว่าแม่ฮัก ก็ดื้อแต่ตอนนี้ก็ยังดียังทำงานแล้วก็ได้เรียนต่อนะครับตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพด้วยครับเด้อลูกสาวหล่า คนเดียว เว้ายากเฮ็ดให้พ่อให้แม่ เว้ายากดื้อนะครับ ตอนนี้ก็ ยังทำงานแล้วก็เรียนต่อนะครับเนาะลูกสาวผู้เดียวนี่แหละครับ ลูกสาวเดียวนะครับเนาะ นี่นะครับอ่าตอนเพิ่น ตอนศึกษาอยู่บ้านเนาะเพิ่นเรียน อยู่บ้าน หน้าตาก็เป็นจังซี่แหละครับลูกสาวก็ได้ผู้ขี้ให้ๆนี่แหละครับ อ่านี่ก็แม่เนาะแม่กับลูกนี่แหละครับ แม่กับผู้ใส่แว่นนะครับเนาะคือภรรยาผมอันนี้ก็ลูกสาวเป็นหมวยนะครับเนาะเพิ่นมัดแกะเป็นก็หมวยนี่ค่ะ ก็หมวยนี่ค่ะเห็นว่า สมวยนี่ค่ะเนาะครับนี่นะ นี่นะครับเด้อ ลูกสาวหล่า คนเดียวกะอีกปีนี้ก็จบแล้วล่ะครับ ปีนี้ก็สิจบปปสปวชนี่แหละครับ เบิดปีนี้ก็จบพอดีก็สิสำบายมีแห้งแล้วล่ะบัดนี้ มีลูกมีเต้ามาซอยเวียกซอยงาน น้อมกราบแทบเท้าคุณแม่ยายเด้อครับเด้อเห็นอยู่บ้านผู้เดียวเป็นไตอีตน มาลูกเต้ามาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็คิดฮอดเด้อยายเด้อใครในแตะกี้ก็เพิ่นก็มีหลานสาวผู้นี้นี่แหละอยู่เป็นหมู่ พอดีจบออกมาแล้วเพิ่นก็มาทำงานทำการซอยพ่อแม่ลูกก็แหละนี่นะครับเด้อครับเด้อลูกสาว ลูกสาวหลา คนเดียวนี่แหละครับ น่าฮักบ่ครับน่าฮักบ่ครับหมวยครับสู้ๆครับเพิ่นว่าเพิ่นถ่ายรูปสู้ๆนะครับเพิ่นว่า นี่เนาะล่ะครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนอันนี้ป้าครับป้าอันนี้ป้าเด้อครับ ศาลเจ้า พ่อเหงาเด้อครับศาลปู่เหงาเด้อครับเด้ออันนี้นะครับภรรยาเพิ่นมากราบไหว้ศาลปู่เหงา
ศาลปู่แก่นเหง้าเนาะครับ
ครับ อัน
อันนี้นะ ศาลปู่แก่นเหง้า
ศาลปู่แก่นเง่า ศาลปู่แก่นเง่านะครับอันนี้คือศาลปู่แก่นเง่า ศาลปู่ เป็นภาพใน ครั้งหนึ่งที่เคยไปกราบไหว้ ปู่แก่นเง่านะครับอยู่ อันนี้ปลาคาบด้วยครับบ่แม่นปลาข่าบ่แม่นเด้อครับ
ครับผม ครับผม
ปลาคาบครับผมนะครับปลาคาบ บางนี้ก็ได้พากัน มาช้อปปิ้งเดินเที่ยวสายมูครับสายมูครับสายมู พาภรรยามาทำบุญทำทานนะครับเนาะสายมูครับ
พระพิฆเน ศ ปางสมาธิปาง
บุญกุศลได้หนุนนำเนาะ
ยืน
นี่แหละครับสายมูนะครับ ภรรยาคุณ แก่งตาดไส้เด้อครับนี่แก่งตาดไส้พากัน แก่งตาดไส้อยู่นี่นะครับอยู่ชัยภูมิใกล้บ้านนี่นะครับโอ้น้ำเย็นสบายไปเที่ยวกันครับ คักกินแน่นะครับเนาะ น้ำเย็น ไปเที่ยวคนไปเที่ยวก็หลายครับน้ำเย็นอีหลีครับมันเป็นโขดหินเป็นหิน น้ำอยู่หินมันก็เย็นเนาะมันเป็นน้ำตกไหลจาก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 มาเลยครับ น้ำหลายกะกะบ่บ่หลายคักพอดีพอดีนั่นแหละครับกะบ่หน่อย นี่แหละครับ ภาพในอดีตเนาะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่ทั้งบ้านกันนะบ้านเฮานะครับบ้านโนนทองตำบลโนนทองนี่แหละครับ ไปเที่ยวนะครับเด้ออยู่ตำบลโนนทองเด้อนี่ครับเด้อ เรียกว่าแก่งตาดไส้เด้อครับเด้ออันนี้ อันนี้กับเพื่อนตอนลูกเรียนนี่แหละครับลูกสาวถือกระเป๋าขาวๆกระดาษขาวๆนะครับลูกสาว นี่นะครับเพื่อนหมู่เพื่อนเนาะช่วงเพื่อนเรียนอยู่นำกันนะครับนี่ เนี่ยครับเพื่อนเรียน อ่าเป็นหมู่เพื่อนเนาะหมู่เดียวกันนี่ละลูกสาวหลานนี่เบ้อเพิ่นแอดแบลตะนายเนาะลูกสาวหลานนี่คือคักแท้ แอดแบลท่านั่นท่านี่ แต่มันถ่ายรูปก็เป็นเนาะลูกเนาะพุ่นน่ะโอ้ยยาดมก็บ่ทิ้งจักเทื่อถือแต่ยาดมเนาะลูกเนาะพุ่นน่ะเพิ่นย้านเพิ่นเป็นลมเนาะครับเนาะเพิ่นก็ดมยา พุ่นน่ะถือตั้งแต่ยาดม
นี่นะครับ
น้องแมคโครกับลูกสาวกับแม่ยายครับอันนี้น้องแมคโคร ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วครับอันนี้ก็คือคุณคุณป้าเนาะครับเนาะคุณป้า นี่ก็ เอื้อยใหญ่เพิ่นเด้อครับเอื้อยของคุณป้าเมื่อกี้นี่นะครับนี่ พากันมากราบแม่ยายเนาะครับเนาะ สงกรานต์พอดีอันนี้ก็คือภรรยาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือศาลเจ้าปู่แก่นเง่านะครับศาลเจ้าปู่แก่นเง่า มากันนี่คือภาพลูกสาวเนาะลูกสาว ใส่ชุดแดงเป็นมวยเพิ่นนี่แหละครับกับมวยนี่แหละครับว่าเฮ็ดเป็น ต่อภาพเป็นให้ไล่เอาเก็บไว้เบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อยังไงก็สิได้เบิ่งได้พอได้หัวพอได้ขำนะครับเห็นเห็นภาพก็สิ พอได้ขำแน่ว่าอ๋อเป็นจังสันจังซีเนาะเตกี้จังสันอันนี้ร้านครับถือว่าน้องต้นกล้าเด้อครับเด้ออันนี้เพิ่นเพิ่นใบหวย แม่นเด้อครับอันร้านเพิ่นนี่ก็ได้ ใบหวยอืม เพิ่นนั่งอยู่กับป่า เห็นอยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละเนาะครับเนาะ เพิ่นใบหวยอันนี้ลุงครับลุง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  ลุงสมบูรณ์สมบูรณ์อยู่ครับสมบูรณ์อหลี เพิ่นเอาขนมมาให้หลานกินภรรยา ให้น้องต้นกล้าน้องต้นกล้าก็ตอนนี้ก็ โตกว่านี้น้อยนึงครับตอนนี้ก็ เป็นเด็กดีเด็กขยันเนาะครับนั่นนี่เนาะ กินเก่งเด้อครับเด้อ อ้วนสันสันเป็นมันมัดกล้ามเป็นมันมัดเลยครับ เพิ่นอ้วนเพิ่นกินเก่งเนาะ คนเด็กหน่อยกำลังกินเนาะครับเด็กหน่อยกำลังกินตอนนี้นะ กำลังดื้อกำลังอยากหูอยากเห็น อ่าอยู่บ้านกะโอ้กับน้องกับน้องแมคโครนั่นแหละก็ เอาน่วมซกต่อยกันอยู่เรื่อยซกตุบตับตุบตับน้อย อันอันอันนี้เป็นอ้าย ยามแรงมากก็ซกกันเล่นก็เลยมีครูก็ได้เล่นน้ำกันก็เทื่อก็แกล้งน้องน้องให้แล้วก็โอ้เอาฮักกันอยู่ครับฮักกันดีแต่หันบางที่ก็แกล้งกัน
เล่นนำกัน ได้ชกนวมกันนั่นแหละครับ
แต่ก็โอ้กันอยู่หันล่ะ แกล้งกันแล้วก็โอ้กันออยเอากันอยู่หันล่ะ สองคนเพิ่นนั่นละเพิ่นเล่นเพิ่นดื้ออยู่น้ำกันกะ เพราะว่าบ้านก็อยู่เทิงโคกพอดีบ่ค่อยมีหมู่ดอกคนก็เล่นกันเล็กน้อยสองคนนี่นะครับ อันพอดีก็ ไปเป็นงานกัน กลับบ้านช่วงปีใหม่มั้งถ้าจำบ่ผิดนี่เนาะครับเนาะช่วงนี้นะไปเอาซื้อขนมไปฝากร้านเนาะครับเนาะ ผมก็ได้ จ้าคือซื้อหยังไปให้ลูกให้หลานก็มีแต่ขนมแล้วพอให้หลานกินซื้อของเล่นมันก็กินบ่อิ่มเนาะครับเนาะ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อขนมขนมนี่แหละครับไป พอดีภาพมันก็บ่เห็นอีกคนนึงเนาะครับเนาะมัน มันเข้าหมู่บ่ได้ ถ้าสิเอาอัน แบบ เต็มๆมันก็สิ เข้าทางนั้นก็สิบ่เห็นมันภาพหลายภาพหลายอย่างก็มาตัดใส่กันเนาะก็เลยได้อันนี้นะครับ แต่แบบนี้ล่ะที่เอา แบบกว้างๆก็บ่ได้หรอก เป็นจังไดก็ยังว่าโอ้ไก่เพิ่นก็มีเพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่เด้อครับเด้อเพิ่นอยู่ทางโคกก็ได้ครับ พอกะเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะพออยู่พอกิน อันก็เป็น คือกันกับผมนั่นล่ะชีวิตก็ได้ทุกข์ยากปากหมองคือกัน เงินทองก็หาซักหน้าบ่ถึงหลังซักหลังก็บ่ถึงหน้าเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ผมก็
ครับผม
ขอฝาก
ครับผม
ให้ เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ เอฟ ซี ฝั่งลาวแล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศ
เวลายาถูกอ่ะ
จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าเด้อครับเด้อ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโชติเด้อครับโปรดให้อย่ามาพ่านม่านใหญ่อย่ามาเบียด
พระพิฆเน ศ ปางสมาธิ ปาง
เสนียดจังไรก็อย่ามาไก่ขอให้มีแต่โชคดีโชคดีลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ
ยืน